สบายดีป่าลุง
สบายดีปะลุงก่อน พูดสบายดีปะลุงพูดนั่งถาควันพูดไว้
มาคนน้ำกับหลานป่าลุงเอ้ยหลานสาว
สบายดีปะลุง หลานพูดสบายดีปะลุง สบายดีปะลุง
สบายดีป่าลุงซะน้องด้าสบายดีป่าลุง
ยังขยันอยู่ปะลุง
มาเอาน้ำกับหลานสาวป่าลุงเอ้ย
เอาใส่เอาใส่ตึม
<laughs> เพิ่นหลานสาวเพิ่น คนน้ำซอยมื้อนี้
ห่วย
น้องมัดด้า
ห่วยสิมาใหม่
ตุ่มเพิ่นว่า
ตึม
ปกติเฮาก็กินน้ำพ้นป่ะลุงเอ้ย เพราะว่า
ห่วยให้เอาแล้วก็นะ
น้ำ อนามัยมันก็สิแพงก็เลย
สบายดีปะลูกก่อนมาดิสบายดีปะลุง
กินน้ำพ้นป่ะลุง
สบายดีปะลุงจะขึ้นรอ
สายสบายดีป่ะลุงจะขึ้นล้อสบายดี พูดเพิ่นสิยู่เองได้ป่ะลุง
สิอยู่บ่หรือสิขึ้น
สังเกต <laughs>
ขึ้น ขึ้น จับดีๆเด้อ อย่านั่งข้างเดียวติเลย
ป้ากับหลานป่ะลุงเอ้ย
ฝึกไหวปะลุงไว้เผื่ออยากลูกอยากเต้า
พ่อน้องด้าได้มาซอยบ่
แม่น นี่แหละผู้สิเอาหลาน เสียงรถด้วยเห็ดเสียงรถด้วย บึนบึน ด่าหัวโหลดกลจัก ลกยางอะเด้อ สบายดีปะลูกไว้ <laughs> ไปเก่ง น้องด้าสิ น้องด้าเก่ง อุ้ยเสียงรถกับปะลูกเลย
มาคนน้ำป่ะลุง
นางอิดแอดอิดแอด โอ้ยเมื่อยเด้ เมื่อยอยู่พดนี่เด้
เดี๋ยวปะลุงว่าโอ้สิใส่แรงงานน่ะเมียบ่แม่นเด้อปะลุงเด้อ เพิกหลาน <laughs> เพิกหลานให้หลาน
เกือบ ห่วย ใครประตูให้ใครอันหนึ่ง ใครอันเดียว เออ หนึ่งสอง ลง ทำงาน ทำงาน
<laughs> ใส่หลานหน่อยทำงานว่าซั่น
เอา เอา
เพิ่นก็ฮู้หน้าที่ได้ปะลุงเอ้ย
ไปคุณ ตามไปว่าเพิ่นสิไปถึงหรือบ่ ไปไหวบ่เคยไหวเด้อ
ไว้ไสว้ายตามตู้
เพิ่นหูอยู่ดอกก่อนเคยไหว
<laughs> อุ้ยปะลุงเอ้ย เอาไว้คือเก่าดู
มาเอาไหม
เอาตั้งคือเก่าเด้อ
แอน แลนเด้ เอาไปเลยก่อนเก่าเด้อ ไปไปไป ไป ไปไปไป ไปสิหอดก่อนกัน ไปสิหอดก่อนกันไปสิหอดก่อนกันเอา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  เอาเอาเอาใส่บัตรลอยไหวสายพี่ ตั้งจึก ตั้ง ตั้งไว้ แล้วอีกวันนี้เล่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  ไปสิหอดก่อนกันเล่เล่เล่ เอา หยุดก่อนน่ะสิ เอาตัวนี้ เห็นได้เอา มา เล่น
หยุดอย่าเพิ่งไปตี
เล่น
แล่นนะปะลุงไปเบิ่งเพิ่นอีก
ไปไว้บนเก่า
ได้การได้งานแต่แถวนี้หน่อยนี่ ไปไหว้สายเจ้าบานนี้ ไหว้สาย
เมื่อยบ่ เมื่อย
เมื่อยว่าซั่น
กินยังขัดเมื่อย ตั้ง ตั้งไว้ นี่ตั้งให้มันเป็นแนวนี้ นั่นตั้งขึ้น ตั้งขึ้น เออตั้งตั้ง ตั้งไว้นี่ ตั้งให้มันเที่ยง นี่ตั้งนี่ เอ้ยนี่นี่นี่ตั้งนี่ นี่อะเห็ดดู เห็ดไหม ตั้งตึม ตึม
ว้าย มันคนละตึมปะลุงเอ้ย
ไป
ไปเอามาอีกไป
ไปไปเอามาอยู่รถเข็นไปเล่นเล่นไปจอดก่อนกันมาดิเล่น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 
เดี๋ยวบ่าวขวัญสิมีรางวัลให้เพิ่น
ขาจ้า
แมน
เอาเองได้บ่ ได้ แบกไป ขอบใจเด้อ เล่น เล่น
ขอบใจซะ
ขอบใจเด้อ ไปเล่นเล่นเล่นเอ้าเห็นมาหน่อย เอ้ยเห็นเป็นบุกดิก บุกดิกมาสิ ยังออกมาสิ อย่าเห็นน้องได้อย่าเห็นน้องได้ อันนี้อะเอาไปไว้บนเตาไว้ ไปไว้ไว้ไว้บุกดิกสิเอาไว้ไว้ เอามาไว้เอามาไว้บุกดิกสิเอานะ มาพี่ พี่บอลเมียนนั่นบุแม่นอยู่บน ญาติ
ย่านบุกดิกปะลุงเอ้ย
อุ้มกระทุกน้ำเลน ไปเอาน้องไป ไปอุ้มเอาน้องไว้ อุ้มเอาน้องไว้ อุ้มเอาน้อง หยาดบ่ เห็นดู
บุกดิกตัวแสบ
บุกดิกบุกดิกบุกดิก ว้ายว้าย ว้าย นั่น เอาไว้ ตั้ง ตั้ง เดี๋ยวนี้ ลงโทษ ไว้ไว้ เอามาตั้งไว้
ตั้งก็เป็น
ตั้งขึ้นอีก นี่ ให้เฮ็ด ให้เฮ็ด ตั้งขึ้น ตั้ง ตั้งดีๆ เออ เวลาตั้งมันต้องเอาหัวมันขึ้น เข้าใจบ่
ไปบาดนี้ ไปร้านค้าบาดนี้
เข้าใจบ่
พาไปเลยปะลุงบาดนี้ แล่นแล้ว <laughs> ว้าย หลานข่อย ลุกขึ้น <laughs> บ่เจ็บดอกปะลุง ลบเพิ่นลบไปเอาหยังเพิ่นน่ะนะ พี่ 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 ฮะ หยัง ไก่บ่ ไป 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 ใส่ร้านค้าเด้อยู่ไส ใส่ร้านค้าเข้าไป อุ้ย ห่านสิตอด เพิ่นย้านห่านปะลุงเอ้ย ตอดว่าซั่น ไป เอาหยัง นั่น เอาหยัง มาซื้อให้หลานสาวปะลุงเอ้ย
เอาหนู
เอาแม่ เอานม เอานม
ได้นมแล้วพัดชีลืมขนมแล้วบาดนี้
เพิ่นบ่ขนม เอาซื้อเอา แทง แทง ฮะ แกะ แทงดู แทงเองดู มาแทงให้มา แซ่บบ่ ได้เอ้ย เฮ็ดหัวงอนเมือแหละปะลุงบาดนี้ ผู้ดูดจนบ่หายใจเลย ไปเมือ ไปเมือไป ว้าย สิล้มแล้ว ว้าย ดูดกะบ่ถืกบาดนี้ น้องด้า พี่เมือ ไปเมือ ไปเมือ ไป ไป กลับเด้อ โอ้ย มีแต่เด็กเล็กๆ น้อยปะลุงเอ้ย บ่แม่นเพิ่นเห็นผู้บ่าวซะบ่ ไปเด้อกลับป่าก่อนเด้อ พอมาฮอดนี้ก็สมมาพาควรแหละปะลุง จะได้ก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้ จะได้พ้อกันโอกาสหน้าปะลุง สบายดี แซ่บบ่